กูฉุดมาให้มึงแล้วเพื่อน
ฮะ
กูฉุดมาให้มึง
เธอจะจับเรามาทำไม
เออ
เราแค่มาบวงสรวง ทำไมต้องจับเรามาด้วย
อีเหี้ยนี่เขาเป็นไรอ่ะ
คิดว่าเป็นนางเอกไง
มึงไม่เห็นแล้วจิ้งหรีดเนี่ยเขายังพูดเลยเธอจับเรามาทำไมอ่ะ
โอ้ จิ้งหรีดเขาดูสวยงามพูดจาสวยงามรูปร่างเหมือนมึงเหมือนจิ้งเหลนอ่ะ
แหมปากดี
กูฉุดมาให้มึง
ทำไมอ่ะ
เนี่ยฉุดมาให้มึง
บ้าบอคอแตก
ทำไม
กูยืนของกูเฉยๆอยู่ดีก็ซิปแตกเป้าแตกไปเลย
กูฉุดมาให้มึงกูรู้ว่ามึงโสดเมียเพิ่งทิ้งกูเลยฉุดมาให้ <laughs> กูพูดเรื่องจริงเนี่ย
เฮ้ยเป่าชุบดีกว่า
เพื่อความยุติธรรม
ใช่
เราเพื่อนกันไม่แย่งผู้หญิงคนเดียวกันอยู่แล้วไปฉุบโอเคมึงมือขวากูมือซ้าย
อ่ะฮะ นี่ไง
โอเคไปฉุบนะอ่ะ1
อ่ะฮะ
2 3มึงแพ้เอาไปเลย มึงแพ้ มึงแพ้
บอกเจ๊ด้วยมองหน้าอย่ามองตรงนี้ขาด เปลี่ยนไม่ทันไม่เขียววิ่งให้ออกตะพุดแล้วเวทีคว้างคว้าง
แหม กว้างบ้านพ่อมึงเหรอกว้างอ่ะ
ไม่รู้บางอาจารย์บ้านกูเรียกฟ้า
อ๋อ ตายแล้วค่ะนี่อะไรกันคะเนี่ยคุณจับฉันมาทำไมอะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้คุณจับมาอย่างนี้คุณรู้หรือเปล่าคุณเสียหายแค่ไหนฉันลูกมีพ่อมีแม่นะคุณจับมาอย่างนี้ได้ไงนี่คุณจะรู้ค่ะฉันจะบอกให้นะพ่อแม่ฉันก็มาทำไมคุณไม่เกรงใจกันบ้างเลย
โน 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 อา แต่
อย่าเพิ่งรีบตายสิ
หักคอเดี๋ยวถ้าขยันพูดจะตกรองเท้าเลย
ใช่
นี่กูพูดนิดเดียวเองนะ
หนู
จ๋า
แต่งงานแล้วยังเนี่ย
อุ้ยหนูยังไม่ได้แต่งงานหรอกพี่ถามอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
จัดให้เพื่อน
มันนักกบาลพ่อมึงอะไร
จะของโสดความเศร้าให้หนาวใจ
มันจะทำไมกูละนะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
กูช่างลำคาญมึงนะไอ้บ้า
ใครจะมามีมองและไม่ตาม
โอ๊ยไอ้บ้ากูรำคาญ
แต่งงานเถอะน้อง
กูจะไปฟ้องจิกมึงที่บ้าน
เดี๋ยวใจไปยมพบาลให้สงสาร
ช่างรำคาญมึงนะละนะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
โอ้โห
ข้างกับบ้านมึงเสียในหม้อ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ทั้งพ่อ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ทั้งแม่ง
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ทั้งพ่อทั้งแม่
โอ้ย
พี่ สะกิดหนูทำไมล่ะคะ
ทีบ
อ๋อ
อยู่กับมันดีไม่เคยด่ากูสักคำเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ด่าแต่ก็พ่อก็แม่กู
เรื่องอะไรคะพี่
นี่เห็นพระเอกนางเอกไหม
ทำไมอ่ะ
ตบจูบ
ตบจูบอุ้ยพี่อยากได้แบบนั้นเหรอ
อ่ะ อ่ะ
อุ้ยได้สิคะ
จ้ะ
ได้มาตบจูบมา
ไอ้ มึงเล่น
มันต่อยหนูอ่ะ
มึงเล่นผิด
ไอ้ต่อยเจ๊
มันต้องตบมึงแล้วมึงจูบมัน
เอาไปต่อยเขาก่อนนะ
ไม่ได้เราเป็นผู้ชายนี่เราต้องใช้จมูกสู้กับมันสิ
อะไรเนี่ย แหม เอามาฝากกูก็ได้นะรักแล้ว
ตบแล้วหมุนหันไปจูบเขา
เออ
เอาใหม่
เอาไหม
ปีพาด
บอยเตรียมพร้อมแล้ว ว้าว
เอาอีกเพื่อน ไงเมาไหมมึง
ชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ รัก ที่เลือกไม่ได้
ต้องรีบเดินทาง สู่แผ่นดินของพระคู่มั่นข้าพเจ้าคือจันจิรา เพื่อเข้าพิธีสยุมพร ป่านนี้ นางคงเฝ้ารอคอยข้าพเจ้า
ฟ้าทมิฬมุ่งหน้าเดินทางหวังจะสยุมพรกับจันจิรา และช่วงเวลาเดียวกันนั้น ทางสุมาและจันจิรานั้น เดินผ่านมายังสถานที่นั้น เจอกันพอดีกับฟ้าทมิฬ
เดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับไปบ้าน ไปรู้จักกับ
พาฉันไปด้วยนะ
เอา
พี่ชายฉันด้วย
อังสุมา
พระองค์ท่านฟ้าธมินถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
บอกกี่ครั้งกี่คราวแล้ว ไม่ต้องทำความเคารพเราสองคนเป็นเพื่อนรักกัน เป็นกันเองสบายๆนี่เจ้ากำลังไปไหน ทุยนี่เจ้ากำลังจะไปไหน
ตอนนี้
หัวเราะอะไร
กระหม่อมกำลังจะพาคนรักกลับบ้านพระเจ้าค่ะ
ผิดเป็นครู พาคนรักกลับบ้าน
ใช่พระเจ้าค่ะ
ตายแล้วไหวไม่ทันไหวซะแล้ว เรากำลังจะไปแต่งงาน นี่เจ้าชิงมีเมียก่อนแล้วเหรองั้นเหรอนี่ มาพามาอุ๊ยอะไรวะเนี่ย พามาด้วยหรือเปล่า
พามาด้วยพระเจ้าค่ะ
ไม่แนะนำให้รู้จักบ้างเหรอ
ถ้าพระองค์ท่านอยากจะรู้จักกระหม่อมก็จะแนะนำให้รู้จัก
นั่นไง เป็นโรคติดต่อซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่คือ
ต้องใจเย็นๆกันนะ
จันจิราเป็นคนรักของข้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
สวัสดีจ้า
แนะนำจันจิราให้ฟ้าทมิฬรู้จัก
จันจิราจ้ะ
จันจิรา
สวยไหม
สวยดี ข้าขอคุยหน่อยได้ไหม
ได้สิพระเจ้าค่ะ
จันจิรา
จ้าว่าไงจ้า
เจ้าเป็นลูกสาวของใคร
ว่าเทวฤทธิ์ไง
เทวริ
ใช่จ้า
ถ้าอย่างนั้น
รู้จักฉันด้วยเหรอหรือรู้จักพ่อฉัน
ทำไมฉัน จะไม่รู้จักเจ้า
อุ้ยแสดงว่ารู้จักกัน
เราสองคนคือพระคู่มั่นกัน ฉันให้นามว่าฟ้าทมิฬ
ฟ้าทมิน
เขาเป็นคู่หมั้นของเธอเหรอ
ใช่จ้ะ นี่แหละที่ฉันมาขอเขาเป็นพระกุมารของฉัน
เธอรักเขาหรือเปล่า
ฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาไม่รักเขาเลยจ้ะ
ทั้งสองคนไม่ต้องตกใจ ข้าเข้าใจว่าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด นี่อังสุมา ตอนนี้เนี่ย เจ้ารู้ความจริงแล้ว ว่าจันจิราคนรักของเจ้า คือพระคู่มั่น ของข้าพเจ้าฟ้าทมิฬ เพราะฉะนั้น เรื่องที่ผ่านมา ก็ขอให้มันผ่านไป
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน จันจิรา ไม่ได้มีใจปฏิพัทธ์รักกับพระองค์ท่าน และจันจิราคนนี้ ก็คือเมียของเกล้ากระหม่อม พระองค์ สิ่งที่พระองค์กำลังจะพูด กระหม่อมให้ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
ข้าขอคืน
กระหม่อมไม่ให้พระเจ้าค่ะ
ข้าขอคืน
กระหม่อมไม่ให้
กูขอคืน
กูไม่ให้
งั้นมึงกับกู เห็นดีกัน
คำสาบานที่มีต่อกันหน้าราชครู พัง
ฟ้าทมิฬ
สิ้นเพราะเพียงจันจิรา
มองเห็นน้องนุช แล้วสุดอนาถเสียแรง
ฉันไม่ไป
ที่วาด
ฉันไม่ได้รักเขา
หวังไว้ สวรรค์มาลมลมละลาย รักมาจางหายโหยหา
ถอยไป
เสียแรงที่รอรอรอเธอมาลวงล่อทำรอ ความรักแข็งฤทธิ์ทำผิดล็อกเหมือนโดนหมัดน็อกเต็มหน้า อยากจะลาโลกเพราะโชคร้าย
ยังไงฉันจะไม่ไปกับเขา
รักมามาลาย โรยรา
ฟ้าทมิฬ ถอยไปเดี๋ยวนี้นะ
กูไม่ถอย คืนจันจิราให้กับกูเดี๋ยวนี้
บอกฟ้าทมิฬเดี๋ยวจะบาดหมาง กูไม่คืนนางให้แน่ใจข้าไม่เปลี่ยน พันแปร จะไม่เชื่อนแช่ชักช้า
น้ำตาต้องล่วงสวงสลด ต้องยืนเก็บกด อาการเพราะความรัก จึงดื้อรั้น ไม่อยากจะหัน มองหา
ขอปกป้องสาวแม้ชีวิตจะสิ้นบอก ฟ้าทมิฬ เข้ามา
ตอนนี้ฉันไปไม่ได้แล้วจริงๆฉันขอ
ถ้าอย่างนั้นความเป็นเพื่อนของเราให้มันตัดขาดกันไป
รีบส่งนางมา กูจะพากลับเมือง อย่าให้กูเคือง ของขัด
ฉันไปไม่ได้แล้ว
หากกูระเบิด เดี๋ยวจะเกิดวิบัติ หากมึงคิดขัดใจข้า ไม่เห็นความตายจะไม่ตื่นเต้น ถ้างั้น มึงจะเห็นกับตา
ไม่นะ ฉันขอร้องฉันไปกับเธอไม่ได้แล้ว
เราสองคนต้องแต่งงานกัน
ข้าส่งข้าไปก่อน ฟ้าทมินในเมื่อนางเป็นคนรักของข้าเช่นนั้นแล้ว ไปพวกเราไปเถอะ อย่ามาขวางทางเลย
เสียเวลา
ฟ้าทมินก็หวังที่จะได้จันจิลาเพราะมัน อังสุมาก็ไม่ต้องการอยากจะกินจันจิลาเพราะเขาได้เสียเป็นเมียหลวงแล้ว
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก